สวัสดีท่านผู้ชมทางบ้านนะครับ วันนี้อปพสนะครับ องค์กรปกป้องพระพุทธศาสนาเพื่อเสรีภาพนะครับ และภาคีเครือข่ายจากทั่วประเทศนะครับ วันนี้นะครับเรามาสถานที่สำคัญในของประเทศไทยนั่นหนึ่งนั้นก็คือวัดอรุณนะครับ ซึ่งวันนี้ทางทีมงานนะครับจะมาสืบสานวัฒนธรรมชาวพุทธนะครับ วิถีไทยวิถีพุทธเพราะงั้นทุกคนที่มาในวันนี้ฮะทั้งผู้ชายทั้งผู้หญิงนะครับ จะใส่ชุดไทยกันหมดนะครับ เพื่อที่จะเป็นตัวอย่างนะครับ ในการชักชวนคนไทยทั้งแผ่นดินนะครับ เวลาไปวัดนะครับ ก็อยากจะเชิญชวนให้ใส่ชุดไทยนะครับ เพื่อสืบสานวัฒนธรรมชาวพุทธกันนะครับ ทั้งประเทศนะครับ วันนี้เราจะมี ไปไหว้สถานที่สำคัญทั้งหมดครับ5แห่งเลยนะครับ ขั้นต่ำนะครับ ก็คือ1เรามาที่วัดอรุณนะครับ มาที่ศาล พระเจ้าตากสินมหาราชนะครับ แล้วก็ เราก็จะเดินทางต่อไปที่ศาลนะครับ หลักเมืองนะครับศาลเจ้าพ่อหลักเมืองนะครับ แล้วที่ที่3ที่เราไปนั่นคือวัดพระแก้วครับวัดพระแก้ว ที่ที่4ที่เราจะไปก็คือเป็นสถานที่ที่เป็นบิดาแห่งกฎหมายไทยนะครับ และที่สุดท้ายนะครับก็คือเจ้าแม่ธรณีนะครับบีบมวยผมนะครับ พระแม่ธรณีนะบีบมวยผลนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับขอเชิญทุกท่านนะครับที่ติดตามครับว่ามาดูนะว่าวันนี้อปสเราจะ ไปที่ไหนอย่างไรบรรยากาศเป็นยังไงขอเชิญได้นะครับอ่ะฝั่งผู้หญิงมีใครจะพูดอะไรหน่อยไหมครับ
สวัสดีค่ะ พี่น้องชาวไทยพุทธในประเทศและทั่วโลกค่ะวันนี้อปพสมาที่วัดอรุณนะคะ มาแต่งชุดไทยประจำชาติเรา ให้นักเชิญชวนนักท่องเที่ยวปีนี้นะคะสงกรานต์นักท่องเที่ยวทั่วโลกนะคะมาที่ประเทศไทยจะจัดงานสงกรานต์อย่างใหญ่ที่สุดวัฒนธรรมไทยค่ะของไทยเราเชิญชวนนะคะ พี่น้องคนนักท่องเที่ยวทั่วโลกค่ะมาประเทศไทยกันเยอะๆนะคะ เมษายนนี้แล้วก็ที่โรงแรมหรือที่พักทั้งหลายแหล่เตรียมพร้อมมาราคาย่อมเยาพวกนักท่องเที่ยวค่ะ เชิญนะคะ เชิญค่ะ
ครับขอบคุณครับครับมีใครจะพูดอีกไหมครับครับเชิญคุณมาครับ เชิญฮะเชิญ สั้นๆนะครับสั้นๆนะครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้เป็นวันพิเศษค่ะได้มาวัดดุลขอให้ คนไทยเป็นผู้นำที่แต่งตัวชุดไทยสวยๆงามๆแบบไทยๆพุทธๆของเราค่ะ มีทั่วประเทศไทยเลยชุดไทยอ่ะแล้วก็ขอให้ชาวต่างชาติทุกชาติทุกศาสนามาประเพณีแบบไทยๆพุทธๆของเราด้วยนะคะ
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ไปท่านนึงครับคุณมาครับเชิญครับเชิญ
สั้นๆนะคะค่ะสวัสดีค่ะ
ครับเชิญครับ
เรามีเอกลักษณ์ของชาตินะคะ ที่สวยสดงดงามแล้วก็ทั่วโลกให้การยอมรับนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเอกลักษณ์ที่สวยงามแบบเนี้ยเราก็ควรจะช่วยกันอนุรักษ์เอาไว้นะคะ ช่วยกันส่งเสริมวัฒนธรรมไทยชุดไทย อะไรที่เป็นของไทยที่มันเป็นเอกลักษณ์ของเรานะคะ เราช่วยกันค่ะ แล้วก็ดูสิคะแต่ละคนศิลปะวัฒนธรรม ชุดไทยอะไรที่มันสวยงามอย่างเงี้ยนะคะ เราช่วยกันนะคะ อนุรักษ์ไว้นะคะ แล้วเราก็มาเที่ยวสถานที่สำคัญไปวัดวาอารามอย่างเงี้ยนะคะ การแต่งชุดไทยแบบนี้สวยๆแบบนี้ มันก็เข้ากับสถานที่เข้ากับบรรยากาศนะคะ ก็อยากเชิญชวนค่ะทุกๆท่านนะคะ กลับมาหันมารักชุดไทยแล้วก็ใส่ชุดไทยกันนะคะ ขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
ครับขอบคุณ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 ครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวติดตามนะครับ
ขอบคุณค่ะ
เราจะไปไหว้นะครับพระเจ้าตากสินมหาราชกันครับขอเชิญนะครับครับช่วยกันกดไลค์กดแชร์บอกต่อเลยนะครับขอเชิญ